พวกพี่ๆกันมากเลยที่ได้ไปนะคะ เดี๋ยวนะคะแอดย่าไปแน่นอนนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ FC ลูกสาวที่น่ารักของเรานะคะ ก็ขอให้นะคะ ฝนอย่าตกนะคะ อย่าได้มีอุปสรรคนะคะ กลัวลูกไม่สบายนะคะ เหมือนเมื่อคืนนะคะค่ะล่มนะคะ น่าจะมีร่มกลางๆเนาะกลางๆนี่น่าจะไม่มีร่มนะ แต่ว่าของพ่อแขกเขาจะมีโดมนะคะ แต่ตรงกลางๆอ่ะ ก็น่าจะเป็นเหมือนกับที่วันนั้นนะคะ ที่สมุทรสาครนะ มีร่มอยู่ แต่ว่าที่แสดงลานรำวงมันกว้างเนาะก็ไม่มีนะคะ ก็ห่วงกลัวลูกเป็นหวัด แล้วก็วิ่งอีกต่างหากแล้วเมื่อคืนนะนางวิ่งนะคะ นางวิ่งนะคะ ก็ขอบคุณนะคะไลฟ์สดนะคะของช่องของนะคะสุปริยา Official แล้วก็ลุงจ่าออสนะคะ แล้วก็ แมงกะบี้พี่มานา แล้วก็อีกหลาย ๆ ท่าน แล้วก็เฮียหมูเนาะนะคะ หลายท่านมากนะคะ ก็เข้าไปดูนะคะ ไปกดให้ทุกคนแล้วนะคะเนาะก็ยังไงก็ขอให้ลูกนะคะ อย่าได้มีอุปสรรคนะคะ วันนี้ก็ขอให้หนูนะคะ มีแต่สิ่งดีๆ มีงานเข้ามาเยอะๆนะคะ ขอให้หนูร่ำรวยนะคะ ได้บ้านแล้วนะคะ ใช้เวลาแค่ไม่นานสักหน่อยเลยนะคะ ลูกสาวนะคะ แป๊บเดียวเองนะ เพราะว่าปีก่อนที่แอดย่าเอาอันนี้ของโรงเรียนนะ มาออกนะ ปีก่อนเองนะที่หนูแสดงงานโรงเรียนนะคะ ปีนี้หนู ไวมากนะคะ คุณ FC วันนี้ก็ส่งกำลังใจไปนะคะ คิดถึงเสมอ <laughs> อิจฉาอีกต่างหากเด้อแอดย่าอิจฉาอีกต่างหากเออนะคะพวกเราก็โทรมาเย้ยแอดย่าเด้อ <laughs> หยอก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 ดีใจนะคะ คุยกันแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็เจอกันนะคะแอดย่าจะลงไปนะคะ คุณ FC วันนี้ไลฟ์สดเพื่อเปิดการมองเห็นนิดหน่อยนะคะ วันๆไม่ได้ไลฟ์นะคะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอให้โลกใจดีกับหนูแอดย่าชอบใช้คำนี้มากเลยนะคะ ขอให้โลกใจดีกับหนูตลอดไปนะคะ หนูทำอะไรเอาที่หนูชอบนะคะ แม่แม่ไม่ว่านะคะ คนที่รักหนูนะคะ ใครจะเอาไปดราม่าปลากระป๋องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราไม่ต้องไปดูดราม่านะคะ แต่ไม่รู้นะไม่ว่าประเภทไหนนะ คนชอบดูข่าวดราม่านะคะถ้าไม่ดราม่าไม่ค่อยดูหรอก มันมากนะเมื่อคืนอันเพลงอะค่ะอุ้ยนะคะทุกเพลงเลยนะคะแอดย่าอิจฉานะคะอิจฉาทุกคนเลยนะคะ <laughs> อิจฉาคนที่ได้อยู่ในงานได้เต้นได้รำนะคะ <laughs> อุ้ยนะคะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศเป็นไงมั่งนะนะคะเมื่อกี้พี่ๆบอกว่าอันฝนจะตกนะคะ นั่นเพราะว่าแม่ๆชอบมาคอมเมนต์นะคะไม่อยากให้หนูเป็นเด็กแบบแต่งให้อยากให้หนูแต่งตัวเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ <laughs> อยากให้หนูเป็นเด็กผู้หญิงนะคะก็เขาก็บอกว่าลูกสาวนะคะพ่อพ่อแม่แม่นะคะน่ารักตามวัยนะคะลูกทุ่งต้นข้าวสุปริยานะคะแม่แม่พ่อพ่อบอกแม่แม่บอกว่ากลัวหนูนะคะถ้าเห็นหนูนะคะก็มีการบอกว่าอย่าครับบ่อยนะคะครับบ่อยแล้วใจไม่ดี <laughs> อย่าครับบ่อยถ้าหนูครับบ่อยแล้วให้พ่อพ่อแม่แม่ใจไม่ดี <laughs> คุยกับครูแล้วคุยอะไรอ่ะเวลาคุยในติ๊กในตอตอนะคะก็จะครับครับครับนะคะเพราะว่าแม่แม่บอกอย่าครับบ่อย <laughs> ใจไม่ดี <laughs> อันนั้นนะคะที่หนูแต่งตัววันนั้นที่ใส่แว่นตานั่นนะดราม่านะคะเขาก็หยอกนะคะหยอกย่านีนะคะคือเล่นนะคะนางเล่นนางไม่คิดเนาะว่านางเป็นดารานะคะนางน้องมันไม่รู้หรอกว่ากล้องกำลังจับจ้องอยู่นะคะเหมือนพี่ม่อนเอาไปเล่นน่ะนางก็คิดว่าเล่นสนุกไม่ได้เสียหายอะไรนะคะแต่เขาก็เป็นประเด็นนะคะเอาไปเป็นประเด็นดราม่านะคะ <laughs> น้องรักแม่มากค่ะ อะไรรู้ ตารู้ตาอายุมากแล้วแต่ตาเกิดมาไม่ทันได้2 เดือนอะไรกันอ๋อ น้องรักแม่มากตารู้อ๋อตาไม่ทันเห็นแม่อ๋อนะคะ อ๋อไม่ แกเล่าถึงแกนะคะเนาะนี่แหละFC นะคะ ก็นะคะเนาะคนเรานะคะหนูก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะเนาะแต่คนมันเอาไปเป็นประเด็นนะคะหาว่าหนูไม่ให้ย่ากอดนะคะ จริงๆนะคะเนาะ หลายอย่างนะคะ แต่เรานี่เรามองเป็นเรื่องธรรมดาของลูกนะคะ จริงๆคนเราเนาะหนูเป็นนะคะเป็นดาราเป็นแบบแสงนะคะหนูเป็น ก็คือเขาเรียกว่าแสงสะท้อนนะคะเป็นแสงอาทิตย์หลายดวงที่จ้องจับหนูในเวลาหนูทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีนะคะถ้าเราเป็น FC ของลูกจริงๆเราก็จะรู้นะคะ <laughs> นี่มีคนบอกว่าไอ้กลัวหนูตัดผมเกรียนว่ะค่ะ กลัวแบบว่ากลัวคนนะคะไม่ไอ้เนี่ยแต่ง เขาอยากให้หนูแต่งตัวเหมือนร้องเพลงดวลเพลงชิงทุนแม่บอกนะคะ แต่เราก็บอกน่ารักนะคะน่ารักมากเขาอยู่ยังไงเราก็รักเขานะคะลูกเนาะ รักที่ตัวเป็นตัวเขานะคะเขาไม่ต้องได้แบบ มันแบบสบายสบายนะคุณ FC วันนี้แอดย่าก็ขอให้โลกใจดีกับหนูนะคะตลอดไปนะคะอย่าได้มีอะไรนะคะ ที่แบบ มันมีดราม่านะคะแต่แอดย่าไปฟังหน่อยเดียวเมื่อคืนนะ ช่องที่เขาอันนี้นะคะ ช่องที่ดราม่าเนาะ ถามว่ามันมีอะค่ะคนเรามันจะถูกใจทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เป็นของปกติธรรมดา คิดถึงพี่ๆกันนะคะแอดย่าก็คิดถึงมากเลยนะคะ <laughs> พี่ชาติใครก็คงจะมาเนาะก็คงจะมากันนะคะ เดี๋ยวแอดย่าก็จะไปนะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> รอแป๊บหนึ่งนะคะคิดถึงมากเลยนะคะแล้วก็อิจฉามากด้วย <laughs> อิจฉาหน้าเวทีอิจฉาแม่แดงนะคะอิจฉาน้องต้าอิจฉาทุกคนเมื่อคืนโอ้ยนะคะ อิจฉามากเลยนะคะ <laughs> ชอบมากนะคะเนาะทุกคนนะคะมีความสุขนะคะ ทุกเพลงที่หนูร้องสนุกมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรนะคะเนาะห่างหน่อยถอยนิดนะคะ <laughs> แล้วก็เพลงคุณลำไยนะคะเพลงส้มตำนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายกันก่อนอย่าเพิ่งกดแล้วก็ไปนะคะคุยกันก่อนเป็นไงมั่งเป็นไงมั่งนะคะวันนี้แอดย่าก็ขอส่งกำลังใจไปนะคะ ขอให้ลูกนะคะมีความสุขดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ กลัวลูกเป็นหวัดนะคะเหมือนเมื่อคืนผมก็นะแต่หนูร้องเนาะทั้งร้อนน่ะมันร้อนอบอ้าวนะคะก็เห็นหัวเปียกหมดนะคะ <laughs> หนาวไหมพี่จ๋านะคะแต่หนูร้อนนะคะ <laughs> แอดยาก็ไม่ได้ไลฟ์หลายวันนะคะก็เลยมาไลฟ์เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะให้กับนะคะ ยูนะคะเขาเรียกว่ายูเนาะยูนะคะถ้าเราไม่ไลฟ์ไม่นี่บ่อยนะคะมันเหมือนกับว่าโดนปิดการมองเห็นนะคะคุณ FC วันนี้ก็เลยไลฟ์ทักทายพ่อพ่อแม่แม่จักหน่อยนะจ๊ะ <laughs> ก่อนที่หนูจะขึ้นนะคะเนาะ วันนี้นะคะอุ้ยนะคะ น่าสนุกมากเลยวันนี้พี่ลงไม่ออกรถนะคะไม่ไปออกรถนะคะ <laughs> แอดย่ายังทำงานอยู่นะคะวันนี้ทำงานวันสุดท้ายวันนะคะทำงานวันที่แบบ นะคะ วันที่8ของเดือนนะคะ <laughs> วันที่10หลังวันที่13เดี๋ยวย่าดูตารางก่อนนะคะเดี๋ยวดูถามน้อง เขาก่อนนะคะน้องฤทธิ์นะคะน้อง ของ FC พลังเงียบนะคะน้องก็จะมีตารางนะมีตารางนะคะ FC มีตารางที่ว่าวันไหนที่หนูได้แสดงมั่งอย่างเงี้ยนะคะ เสียงใครแม่กะ เสียงใคร เอา นะคะซื้อของเขาวันนั้น30 บาทนะคะคุณ FC จ๋าทักทายกันมาเด้อจ้า ก็ขอบคุณนะคะสำหรับนะคะทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะขอบคุณมากๆเด้อจ้าที่ช่วยดูคลิปย้อนหลังนะจ้า <laughs> อย่าให้มีฝนตกนะคะขอฝนอย่าตกนะจ้ามาพูดคุยทักทายกันนะจ้าคุณ FC เช็คงานด้วยนะคะทำงานไปด้วยนะคะวันนี้เป็นวันทำงานนะคะแอดย่าทำงานนะคะงานหลักก็คืองานกิฟฟารีนนะคะเดี๋ยวแอดย่าจะไปรอบนี้แอดย่าจะเอาของไปด้วยเผื่อให้พ่อพ่อแม่แม่นะคะที่นะใช้สินค้า แอดย่าก็จะหาค่ามาลัยให้ลูกด้วยนะคะ <laughs> ค่ามาลัยให้ลูกด้วยนะคะ หาค่ามาลัยให้ลูกด้วย <laughs> เป็นค่าเดินทางและค่ามาลัยให้ลูกด้วยนะคะคุณ FC ขา <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาทักทายกันก่อน